ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับวันนี้นะครับผมได้เตรียมพระดีๆมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับวันนี้นะครับมา วันนี้นะครับก็มีพระชุดนี้นะครับที่มาแนะนำนะครับ คลิปก่อนหน้านี้2คลิปนะครับก็จะเป็นปีพระสมเด็จหลวงพ่อทวดปี05นะครับแล้วก็ปี06ไล่ถัดกันมานะครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อไปนะครับก็คือคลิปนี้นะครับนี่คือพระกิ่งนะฮะพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับ พระกิ่งมหาสิทธิโชค พิมพ์หน้าฝรั่งเล็กนะครับวัดประสาทบุญญาวาสปี2506นะครับนั่นเองนะฮะอ่ะ มาดูนะครับวันนี้นะผมได้นำองค์นี้มาให้ชมกันนะครับนี่นะฮะ พิมพ์แบบนี้นะ หน้าฝรั่งแบบนี้นะครับถ้าเป็นองค์ใหญ่ๆกว่านี้นะและหน้าแบบนี้นะครับ จะเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ ฝรั่งนะพิมพ์หน้าฝรั่งใหญ่กับเล็กนะครับจะมี2พิมพ์นะเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับฝรั่งใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้เลยนะยาวช่วงยาวนะช่วงตัวจะยาวนะจมูกจะโด่งๆแบบนี้นี่ นะฮะจำหน้าดีๆนะจมูกจะโด่งๆแบบนี้นะครับนะฮะหน้าฝรั่งนะครับแต่องค์นี้นะหายากกว่านะครับองค์นี้หายากกว่านะหายากกว่าพิมพ์ฝรั่งใหญ่นะก็คือพิมพ์ฝรั่งเล็กนี่แหละ จำนวนการสร้างน่าจะมีน้อยกว่านะครับนะมาดูกันนะพิมพ์ทรงนะจำแม่นๆนะครับนี่จำใบหน้าแม่นๆนะครับ ใบหน้าของท่านนะครับนี่ชัดเจนนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับจมูกโด่งๆแบบนี้นะ ฮะ พระเศียรนะครับเป็นเม็ดๆเลยนะแบบนี้นะครับ จีวรนี่นั้นเต้านะครับชัดเจนนะฮะ มหาสิทธิโชคนะครับแน่นอนนะครับเรื่องของโชคเรื่องของ พุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะครับนี่แล้วก็ด้านล่างนี่เป็นลักษณะของบัวคว่ำบัวหงายแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่คือพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับเนื้อเป็นเนื้อ โลหะนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ออกเป็นทองเหลืองนะครับนี่ด้านหลังนะครับนี่เราจะมองเห็นเลยนะเม็ดพระศกนะครับหรือเม็ดเส้นผมของท่านเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะ ฮะจะเป็นก้อนเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจีวรนะครับเป็นจีวรที่ท่านสะบัดออกมาด้านหลังนะครับ มีรอยแต่งเก็บบ้างนะแบบนี้นะสวยๆนะครับมีรอยแต่งเก็บนะฮะ จากการหล่อนะฮะหล่อเสร็จแล้วก็จะมีช่างนะแต่งเก็บนะ แต่ระหว่างการแต่งเก็บเราจะเห็นถึงนี่เห็นไหมเม็ดเม็ดพุนๆแบบนี้นะครับ ในจุดที่เขายังไม่ได้แต่งอาจจะเป็นเม็ดเม็ดพุนๆบ้างนะฮะ อาจจะไม่สมบูรณ์บ้างแต่ว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับทำให้เราดูง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับพระองค์นี้นะฮะ นะครับ องค์นี้มีต่อโค้ดด้วยนะฮะ องค์นี้นะครับพิมพ์ทรงนะครับจำแม่นๆนะฮะเนื้อหามวลสารนะ เนื้อหามวลสารเนี่ยเวลาที่เราส่องเนี่ยผมจะเห็นเป็นทองเหลืองเนี่ยจะเงาเงาหน่อยนะ นะฮะมีประกายจะเงาเงาหน่อยนะถ้าของแท้นะของเก๊ผมเคยเจอนะจะแบบ ทองเหลืองแบบด้านๆหน่อยทองเหลืองแบบด้านๆนะจะไม่เงาเงาแบบนี้นะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะเวลาผมไปเดินตลาดหรือว่าเดินชมพระนะฮะถ้าเป็นของเก๊เนี่ยจะไม่เงาแบบนี้ จะไม่ใสจะไม่เงาแบบนี้นะส่วนผสมของการหล่อเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในการดูเรื่องของ เก๊แท้ได้นะครับ ของแท้ๆเนี่ยจะไม่ขุ่นนะนี่จะใสๆแบบนี้เห็นไหมเวลาส่องนะ สำหรับพระหล่อโบราณนะครับนี่แล้วก้นนะ นี่แล้วก้นก็จะมีเรื่องของการตะไบนะนี่ก็ตะไบเก็บนะฮะจะเป็นริ้วๆแบบนี้เห็นไหม นะฮะถ้าเป็นเบอร์แบบแปลกๆนะครับถ้าเป็นเบอร์แปลกๆที่ไม่ใช่ลักษณะริ้วๆแบบนี้นะต้องสงสัยไว้ก่อนนะ แต่จะเป็นทางเดียวเห็นไหมตะไบเก็บงานฟึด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 นะครับแล้วก็ต่อโค้ดแบบนี้ นะฮะ หนึ่งเรื่องของพิมพ์ทรงนะเรารู้จักกันแล้วนะครับเรื่องพิมพ์นี้นะ ฮะเป็นพิมพ์ฝรั่งเล็กนะครับพระกิ่งมหาสิทธิโชคนะครับ มาดูเรื่องเนื้อหามวลสารไปแล้วก็คือเรื่องของเนื้อหามวลสารจะประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีกได้ไหม สุดๆแล้วประมาณนี้ นะให้ชมเนื้อหามวลสารแล้วก็ พิมพ์ทรงชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดู นะฮะวิธีการสร้างนะครับวิธีการสร้างจะเป็นลักษณะของหุ่นเทียนประกบนะ นี่หันข้างนี้นะครับต้องเป็นรอยประกบหุ่นเทียนแบบนี้นะ แล้วตรงแขนจะมีรอยเก็บ ตรงแขนนี่จะมีรอยเก็บ เหมือนกิ่งประสิทธิโชคองค์ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเอามาลงใน YouTube นะเห็นไหม เราหุ่นเทียนเสร็จปุ๊บนี่จะเห็นประกบกันอย่างนี้เลยจะมีร่องรอยการประกบแต่ตรงแขนจะมีรอยเก็บตะไบเก็บเรียบร้อย แต่เราเห็นนะอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยอย่างนี้แท้เลยนะ ฮะนี่คือแท้เลยนะนี่อย่างนี้นะฮะ จำแม่นๆนะครับการหล่อหุ่นเทียนขึ้นมาก่อนนะทำหุ่นเทียนขึ้นมาก่อนแล้วก็ประกบมา ทำการหล่อโบราณแบบนี้นะ แล้วก็ เรื่องของต่อโค้ดนะต่อโค้ดพิเศษนะอันนี้เป็นโค้ดอุนะครับอันนี้หายากมากนะครับโค้ดอุแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้กล้องส่องเข้าไปจะเห็นมีริ้วๆข้างในการส่องนะครับ โค้ดอุแบบนี้นะครับคมๆนะเห็นไหม เป็นการตอกนะคมๆนะอาจจะเต็มก็ได้ไม่เต็มก็ได้ขึ้นอยู่กับองค์พระนะครับบางทีตอกเต็มไม่เต็มนะ แต่ถ้ามีนี่ถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นโค้ดหายากแล้วก็เป็นพระหายากเช่นกันนะ นานๆผมจะได้เจอพระอย่างนี้สักทีนะครับ นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเรื่องของพระเครื่องนะครับเรื่องของการเปิดราคาการสนใจการประมูลนะครับก็สามารถเข้าไปที่นะครับFacebook Fanpage นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับก็จะมีเรื่องของการไลฟ์สดนะครับทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเปิดราคาพระนะฮะ เปิดราคาพระเครื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องของการประมูลนะครับต่อรองราคาอะไรแบบนี้นะครับก็มีราคาเปิดให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเข้าไปทาง YouTube ด้วยนะฮะทาง YouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับตอนนี้ใกล้หมื่น sub แล้วนะใกล้หมื่น subscribe นะครับก็ฝากพี่ๆนะครับเข้ามาชมกันนะครับ ทาง YouTube นะฮะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพิ่มให้กันด้วยนะครับจะได้ถึงหมื่นไวๆนะครับ แล้วก็ คลิปแบบนี้นะครับก็จะพยายามหาทำมาให้นะฮะพี่ๆได้มาแนะนำนะฮะมาชมกันบ่อยๆนะครับว่าพระวัดประสาทสายวัดประสาทเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีพระอื่นๆเข้ามาด้วยนะที่น่าสนใจนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับติดตามกันต่อไปว่าผมจะเอาพระอะไรมาทำคลิปให้พี่ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ